สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ย้อนหลังด้วยนะครับ วันนี้อยู่เกม Delta Force และอยู่กับปืนที่มีชื่อว่า SVD Sniper Rifle Dragunov ฮะ ชื่อโซเวียตรัสเซียนี่จ๋ามาเลยนะครับ เป็นปืนที่ดีมากๆ แล้วก็ดีดด้วยเพราะว่ากระสุนที่ใช้เนี่ย เจ็ดจุดหกสอง เลยนะครับ ปืนต่อต้านนาโต้ก็แบบนี้แหละฮะ คือปืนเนี่ยมัน damage สูงสุดในสาย เอ็ม อาร์ ด้วยกันนะครับ เพราะว่า damage ต่อนัดเนี่ย สี่สิบ เลยนะครับผม ปืนอื่นไม่สามารถเทียบชั้นได้นะครับแต่มันก็ด้วยอัตราการยิงแล้วก็ระยะยิงพื้นฐานแถมแรงดีดที่มหาโหดเนี่ยอาจทำให้ปืนนี้ไม่ได้มีความเจิดจ้าเหมือนปืนอื่นๆในสนามรบนะครับเมื่อเทียบกับปืนอย่าง วี เอส เอส หรือ เอส อาร์ ยี่สิบห้า เอง แต่ก็นะปืนก็แบบนี้แหละครับได้อย่างเสียอย่างไป ส่วนการแต่งปืนก็จะเป็นดังนี้นะครับจากปืนโบราณเนี่ยกลายเป็นปืน modern ขึ้นมาทันตานะครับจริงๆเพราะว่าของแต่งมัน modern เหลือเกินนะฮะนี่เลยคุณผู้ชมครับหน้าตาอย่างกับ เอ็ม เค สี่ ของฝ่ายนาโต้ยังไงอย่างนั้นนะนี่คือรายละเอียดปืนคุณผู้ชมครับระยะปืนคือ เก้าสิบเอ็ด แล้วนะครับจากของเดิมคือ เจ็ดสิบ สามารถไปได้ไกลมากถึง หนึ่งร้อยสิบสอง ถ้าเพิ่มเป็น Resonance Sniper Rifle นะครับอันนี้เลยแค่เปลี่ยนปากกระบอกปืนนะครับแต่ข้อหักล้างก็เยอะพอสมควรเลยฮะเราก็เลยเป็นอันเดิมดีกว่านะครับความเสียหายปืน สี่สิบ ครับ การคุมปืน เจ็ดสิบแปด ดีดในอัตราที่ควบคุมได้ การจับปืนครับ การเล็งไวอันนี้เนี่ย สิบห้า เราไม่ใช่สายต่อสู้ระยะประชิดนะครับ แล้วก็เลี่ยงต่อสู้ระยะประชิดด้วย เลยไม่ต้องเล็งไวนะฮะ เราเล็งช้าแล้วก็เน้นนิ่งๆเนียนๆดีกว่า สิบห้า ก็เพียงพอแล้วนะฮะ ความนิ่งปืน เจ็ดสิบหก ครับ สั่นสายโยกน้อยลง ยิ่งกั้นหายใจแล้วก็วางขาตั้งเนี่ย ชีวิตจะ easy ขึ้นเยอะเลยนะฮะ ยิงแบบไม่เล็งครับ อันนี้ สามสิบ นะ โอเค คุณผู้ชมครับ นี่การแต่งปืน เดี๋ยวดูดีกว่าว่าสงครามของจริงกับปืนนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ไปฮะ let's go มากันแล้วคุณผู้ชมครับ ต้อนรับเข้าสู่สนามเพลาะในโหมด King of the Hill ครับ ไม่ใช่ Attack and Defense นะฮะ ลืมบอกคุณผู้ชมไปครับ วันนี้จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ของ Steam ไม่ใช่ Garena นะครับผม แล้วเมื่อกี้ความสวยก็คือว่ากดไป สาม ห้องนะ เจอ ping หนึ่งร้อยสี่สิบ บวกเนี่ย สามห้องติดเลยนะครับ สู้ไม่ไหวอ่ะ มันทรมานมาก เพราะว่า delay มันเยอะเกินไป เลยต้องหาห้องใหม่ ห้องนี้โชคดีมากโดยที่ว่าเนี่ย เจอ ping ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ เองนะครับ ถือว่ารับได้ แล้วก็ชีวิตจะง่ายขึ้นด้วยนะครับผมถ้าว่ามันเป็นปืนกลกับ ping ร้อยบวกอ่ะ เราจะไม่ได้เห็นปัญหา delay อย่างโจ่งครึ่มนะครับ แต่พอเป็น sniper เนี่ย เราจะเห็นได้ชัดเลยว่าความหน่วงเป็นยังไงนะฮะ ก็เลยต้องหาห้องที่ ping น้อยๆก่อนนะครับผม อันนี้ผมมาอ้อมศัตรูนะครับ เพราะว่าข้างหลังอาจจะได้เห็นอะไรบางอย่างนะครับ ซึ่งซึ่งหน้าเนี่ยอาจจะต้องเว้นไว้ก่อน เพราะว่ายานเกราะเขาปะทะกันใช่ไหมล่ะ สอดแนมซะหน่อย เจอสองคนในพื้นที่ E ครับ Heavy Machine Gun ช่วยได้ ลงไปอาจจะไม่มีโอกาสรอดนะครับ เพราะว่าเขาปืนกลไง สัตว์ระยะนี้มาเนี่ย damage จะไม่หายเลยนะครับ มันจะเต็มเต็งชนเลย อีกคนหนึ่งครับ หมอ ยังไงวะเนี่ย เขาเห็นเราแล้วเหรอ แล้วรู้ตัวครับ โอ้ยหลบหลบ เป็นงาน <laughs> กะจะให้มุมบังของรถเนี่ยมันอับไง แต่เราเก็บได้ Tactical Beacon Spawn บ้างละกันนะครับ เพราะว่าให้เพื่อนๆเนี่ยมาเกิดกันหน่อยนะฮะ ส่วนเราก็ไปยิงต่อครับ เราไม่ยึดนะ คือการยึดเนี่ย มันไม่ใช่วัตถุประสงค์เราในวันนี้ เรามาเพื่อยิงนะครับ โชว์ศักยภาพปืน <laughs> ไม่ต้อง โอ้โห แอล เอ วี เอ เอ ครับ แต่จอเกาะไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ประสิทธิภาพแกยังน้อยสินะ พื้นที่ ซี สอง ครับ ว้าว ทำอะไรเนี่ย เฮ้ยไม่ได้ ถอยหลังบี้เลยละกันเอาให้มันยู่ยี่ อีกตัวหนึ่งไม่ทันครับเหมือนตายไปก่อนแล้วหรือเปล่า ไอ้นี่ได้อยู่โอเค ไอ้พวกหมอเนี่ยมันชอบใช้ submachine gun ใช่ไหมล่ะฮะเราลงไปตอนนี้อาจจะไม่ค่อยส่งผลดีเลยต้องหาจังหวะใหม่ไปก่อนเลยต้องบี้ไป โอเคแต่จุดนี้ครับคุณผู้ชมจะเห็นได้ชัดเลยว่าศัตรูเนี่ยได้ไปสี่พื้นที่ใช่ไหมผมสามารถ flank หรือว่า behind มันจากจุดนี้ได้นะครับแถมมีกระสุนให้เติมอย่างอัตโนมัติด้วยซ้ายมีหนึ่งอะนะเป็น Assault Class ด้วยโอกาสดีจังหวะเหมาะครับ ดับไปหนึ่งโอเคได้อยู่ครับระยะนี้ต่อไปคือ ซี หนึ่ง ซี หนึ่ง ฝ่ายเราเหมือนจะพยายามไปยื้อด้วยรถถังนะครับแต่ก็ยังไม่ค่อยประสบความสำเร็จว่ะทางฝั่งซ้ายรถถังหนีตายมาครับไม่รอดระเบิดไปแล้ว มีอวยหลงหนึ่งคน พุ่งหนีไปครับสี่สิบสองฮิตเอง อ่า <laughs> assist สังหารไปข้างหน้าอะไรแวบๆวะเนี่ย คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมเป็น recon class นะครับผู้หญิงอ่ะใส่ผ้าคลุม มาไวไปไวมากๆอีกหนึ่งคนครับ ตัวเดียวกันปะวะ สนามเพลาะครับวิ่งเข้าไปแล้วเรายังไม่ทันนะฮะโห spot ได้สวยมากเลยเพื่อนแต่เพราะว่าฝีเท้ามา ข้างหลังอันนี้ไง เสียงฝีเท้านะครับ โดดยักษ์เลยจาก behind enemy line <laughs> ขวาว้าว recon class ครับตัวผู้หญิงผ้าคลุมคนเมื่อกี้บ้านที่เราพาสายตาไปเนี่ยผมว่าใช่นะมันปาระเบิดอัดเลยว่ะคุณผู้ชมฮะ เห็นดีกว่าข้างหน้า Assault Class นะครับ ก่อนจาก ต้องเปลี่ยนตำแหน่งเพราะว่าเขาคงจะมองเราเป็นพิเศษแล้วนะฮะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเขาจะหาจังหวะมายิงเราไง ต้องเปลี่ยนต้อง move ครับอีกอย่างสองคนเมื่อกี้คงจะไม่ยอมให้เราได้ยิงฟรีๆคงจะกลับมาแก้แค้นนะฮะ พื้นที่ E ครับกับพื้นที่ D หน้าบ้านเขาเลยเนี่ยเราเล่นยากหน่อยนะโซนหลังเขา แต่ก็มันคือจุดที่สำคัญมาก ยืนโดเลยคุณผู้ชมว่าเมื่อกี้มันตามผมปะไอ้ recon class ผู้หญิงผ้าคลุมอะนะฮะเพื่อความชัวร์ครับ scanning
Come out and face the music!
หาสัญญาณของโอเปอเรเตอร์ก่อนครับ จับไม่เจอใครนะ ก็แปลว่า ไม่ได้ track ตามมานะอ่า ดีเลยครับเราไม่เป็นที่พึงประสงค์แล้วสินะ <laughs> เราต้องเป็นศัตรูที่มองไม่เห็นนะถ้าเรามองเห็นบ่อยๆเนี่ยเราจะเป็นเป้าสายตามากเกินไปครับต้องงี้แหละเตลเอา sniper ที่มองไม่เห็น ผู้หญิงว่าผู้หญิงว่า recon class ครับวันนี้ตัวละครเดียวกับเราเลยนะครับ C ป่ะวิ่งเข้า C โอ้เกือบพลาดสายตาไปแล้วมุมอับพอดีเลยฮะแต่ก็ได้อยู่ดี <laughs> ยังไวอยู่ครับยังไวอยู่พื้นที่ดีตอนนี้เนี่ยมีปัญหาบางอย่างนะครับศัตรูกำลังเข้าครองคืนแต่ผมว่านะ ถ้าใช้ perfect หน่อยเราต้องไปวาง beacon ช่วยนะครับเพราะว่าเพื่อนๆข้างหลังเนี่ยมีน้อยมากไง วางให้เกิดอะไรครับพวกเราเฮ้ยมีคนมาว่ะเห็นไหม Come on boy อื้อ <laughs> ชื่อเดิมเลยนี่หว่า ไอ้โมนี่สามรอบแล้วนะครับ เมื่อกี้คือยืนโด แล้วก็วิ่งเข้าสนามเพาะ อีกรอบหนึ่งคือตอนนี้เฮ้ยบรากเข้าให้ ซ้ายบนครับ โอ้ แอล วี เอ เอ ฮะ เอาจริงเราควรจะย้ายตำแหน่งก่อนนะครับ เพราะว่าศัตรูเนี่ยมันคงจะแค้นเรานะครับสามรอบนะลองกลับมาแก้แค้นซะหน่อย ซี สอง ครับ จาก minimap ระบุว่าเราพยายามล้อมอยู่นะครับ มีคนล็อกผมแล้วอ่ะ ไม่ทันฮะ พลาดไปก่อน ผมว่าจะให้การ support center point ซี หนึ่ง ซี สอง ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วค่อยไปจุดอื่นต่อ เพราะว่าจุดนี้มัน capture คืนนานเกินไปแล้วนะฮะ ยิงจากข้างนอกครับ คงไม่เดินดุ่มๆไปในสนามเพลาะนะ เพราะปืนเราไม่เหมาะสมนะครับ คุณสมบัติปืนไม่ตรง <laughs> เลยต้องสู้ข้างนอกไปก่อนครับ อุ้ย แน่นเต็มตาเลย เลือดเกือบหมดหลอดครับ เหลือเพียงแค่ติ่งเดียว คือศูนย์ปีมาหาเราเพียงแค่ช็อตเดียวก็วูบเลยเลยนะเนี่ย เกือบไปแล้ว มีใครตามมาวะ ไม่เจอสัญญาณนะครับ ไม่มีใครแต่ข้างหน้ามีคนครับ นู่นเลย เสร็จโจแหละ คือฝ่ายเขามีความฮาลือโหดในแง่ของการตอบโต้เหลือเกินนะฮะ สกอร์ทีมมาตามด้วยครับ สองหนึ่งหนึ่ง ต่อ สองเจ็ดหนึ่ง โอ้โหในงานนี้คงจะเหนื่อยคุณผู้ชม <laughs> จริงลำบากแน่นะ ผมจะไป ซี หนึ่ง ต่อแล้วกันนะครับ เพื่อดูว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างนะ เดียวการอยู่เฉยๆนะครับ อีกอย่างข้างนอกปลอดภัยกว่าข้างในนะ ข้างในนี่ถ้าเจอปืนกลกราดเข้ามาเราคงจะรอดยากนะครับ เดี๋ยวรอบๆนอกดีกว่านะ ซี หนึ่ง ครับ เห็นอะไรไหมเนี่ย ฝ่ายเรามีคนเข้าน้อยครับ ไม่เยอะเลยอ่ะ ส่วนใหญ่อยู่พื้นที่ระหว่างเนินดีกันมากกว่านะฮะ ไม่มีมุมเลยครับ โดดร่มมาหนึ่งอุ้ย อือหือ รู้เลย ปืนกลครับ นี่ไงต้นตอของสาเหตุ <laughs> ตายซะเลย ซี สอง ครับ อะไรวะเนี่ย ซี หนึ่ง ก็ไม่ได้ด้วย ไม่ทัน เราเหลือเพียงแค่จุดเดียวครับ ก็คือพื้นที่ A ฮะ ล่าถอย ป้องกันพื้นที่ A ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ มันคงจะลมรันเข้ามาเพราะว่าปริมาณทหารแนวหน้ามันเจือจางเหลือเกินไง ต้องถอยก่อนเพื่อความปลอดภัยของเรานะครับ เราอยู่กันพื้นที่เนินดีอ่ะเยอะเลยอ่ะ โดยเฉพาะยานเกาะนะครับ สวัสดีเพื่อน สองคน เจ็ดสอง damage ครับ อีกที อีกหนึ่งคนคือแอสเซล อันนี้คงจะเป็นตัวอย่างของการดันหน้าขึ้นมาแล้วมั้งครับเนี่ย ถ้าเราไม่หาทางสวนกลับสักทางหนึ่งนะ เราคงจะแพ้เกมไวมาก เพราะว่าพื้นที่ ห้าต่อหนึ่ง <laughs> บ้าแล้ว ที่ผมคิดออกตอนนี้คือเราต้องไป spawn ใหม่เป็นพาหนะ แล้วก็ไปเกิดข้างหลังเขานะครับ ด้วย Tactical Beacon Spawn น่ะ ไปวางจุดให้เพื่อนๆเกิดนะ แต่ save แนวก่อนดีกว่า ดูท่าทีความปลอดภัยนะครับ ว่ามีใครชาร์จไหม ถ้ามันเงียบกริบเกินไปแล้วก็เราอาจจะไปเกิดใหม่กันดีกว่าครับ ลำพังเพียงพละกำลังกับอาวุธปืนเนี่ย มันทำให้เราชนะสงครามได้ยากนะครับ เราต้องฉวยโอกาสด้วย รถถังหนึ่งคันข้างหลังเราครับ หนีเอื้อ <laughs> ไม่ละสายตาเลยสินะ รถถังรถถังคุมโซน C อยู่นะครับ ผมต้องเกิดใหม่แล้วก็มาวาง beacon เกิดให้เพื่อนๆน่ะจะได้มีโอกาสในการสวนกลับหน่อย ไม่งั้นคือเกมตันครับ ไปต่อไม่ได้เลย พื้นที่ดีครับ น่าเกิดฝ่ายเขาสวนขึ้นหน่อยละกันนะฮะ นี่แหละ อย่างน้อยๆได้หายใจต่อ สี่ห้าทีก็เดี๋ยวการจบเกมไวนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่ได้แสดงศักยภาพของปืนนะ ข้างบนมีคนครับ แต่เหมือนเพื่อนจะไม่ได้เห็นเพราะว่าคนเกิดน้อยเกินไปเหรอ มาสามแล้วครับ มาอีกเพื่อน ต้องมีปริมาณมากกว่านี้ เอาล่ะ เริ่มมีทหารหารมากขึ้นแล้ว งั้นก็ฝาก capture ด้วย เราจะไปจุดอื่นต่อนะครับ จะได้ไปหาเป้าหมายหน่อย เพราะจุดนี้เนี่ยศัตรูไม่ได้มีมากขนาดนั้นนะฮะ ส่วนใหญ่อยู่โซนกลางกันหมดเลยอะ center point ผมว่าผมเห็นอะไรบางอย่างนะ ข้างหน้ามีคนครับ ไม่ได้ โอ้ย มันหลบ นี่นี่นี่ข้างหน้าเลย Class Engineer ครับ ลงไปตอนนี้คงไม่ดีอ่ะ มันปืนกลด้วยไง นี่ <laughs> คือแว็บแรกของผมเนี่ยว่ากะจะไปเอา sniper ยิงมันนะ แต่คิดว่ามันรู้ตัวแล้วว่าลงไปคงตายนะฮะ ปืนกลดีกว่าครับเพื่อความปลอดภัย ซี หนึ่ง ซี สอง B โอเค E โอเค อ่า หลังบ้านเขาเสร็จเราหมดนะครับ เหลือแค่ตรงกลางแล้วนะ เกือบจบเกมไวไปแล้วฮะ เอาพื้นที่ E ไม่ได้เป็นดังหวังนะครับ ศัตรูกำลังสวนกลับอยู่ แต่พื้นที่ A มีปัญหาเหมือนกันด้วย เอาผมว่าเราไป A ดีกว่านะครับ เช็ค A ก่อน หนึ่งคนข้างหน้า เพื่อนเห็นไหม เพื่อน เอ้ย ปืนร้อยห้านึกว่าจะปล่อยปล่อยไป โอ้โห ข้างหน้ามีคนครับ มีฮอตามด้วย ไอหมอนี่ recon class ไม่โดนว่ะ ปืนกลช่วยได้ครับ <laughs> รู้ตัวช้าก็จบไปแล้ว คือหันหลังมาเห็นนะ พยายามวิ่งหนีเลย ไม่ทันจริงๆ โอ้ จุดนี้ เหมาะสมเหลือเกินครับในการซุ่มยิงจากข้างหลังรถเรานะฮะ โอเค มาครับ แสดงศักยภาพปืนหน่อย หมอบรอใครวะน่ะ รอ sniper หรือไม่ก็รอรถถังมาสินะ หมด หมึกหมด ไม่ทันครับมันหนีไปแล้ว รถถังชาร์จเข้ามาจังห่างนะครับฝ่ายเรา แต่กันนั้นเนี่ยก็ยังเสียพื้นที่ A ไปอยู่อ่ะ ยังไม่ได้มีแต้มดีขึ้นมาเลยนะครับ สกัดให้แล้วกัน ใครจะไป A ต้องผ่านเราไปก่อน สองศพว่ะมา มาครับมาอีกต้องการมากกว่านี้ มาดับกระหายหน่อย เรากำลังบ้าเลือดเลยนะ ข้างหน้า sniper จ้าเอตัวเอง A นี่แหละโอ๊ยไม่ได้จริงใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยผมว่าต้องไปเสริม A แหละไม่มีทางเลือกเลยครับทหารฝ่ายเรามีน้อยกว่า คนวิ่งเข้าหนึ่งคนครับเอา ยิง recon เหรอจ๊ะ พวกเรา A ก่อน โอเคเคลียร์ครับโอ้โหจนได้ เกือบเสีย A ไปแล้วยึดครองก่อนแล้วกันฮะผมว่าเกมเริ่มดีขึ้นนะครับเพราะว่าแต้มตอนนี้เนี่ยห้าหกสองต่อห้าแปดสามนะครับคือเมื่อกี้มันห่างชั้นเกินไปอ่ะแต่พอยึดพื้นที่คืนมาได้บางส่วนอ่ะทำให้สกอร์มันดีดขึ้นมาตามนะครับบวกกับเราเริ่มจะสังหารเยอะขึ้นด้วยละมั้งตัวก็เลยโดนหักไปเยอะหน่อยนะครับศัตรูอ่ะแต่ตอนนี้ดีครับเดี๋ยวลองมาดีแล้วก็ E ดูบ้างโดยการใช้เนินเขานี้เป็นจุดกำบังเรา <laughs> เป็นเหยื่อของล้อไปซะเราไม่ได้ใช้แค่ปืนในการสังหารนะครับเราใช้ล้อด้วยเพื่อความหลากหลายของเกมนะฮะจุดนี้ครับซุ่มของผมผมจะวาง beacon เผื่อตายเกิดใหม่ครับจะไม่ต้องเกิดไกลเกินไป ข้างล่างการเคลื่อนไหวป่าปลายสไตล์ King of the Hill ครับแล้วก็ต้องหาจังหวะหน่อยแล้วก็ไม่ไกลเกินไปครับจะได้ไม่ต้องเสียความเร็วกระสุนนะฮะ เห็นน้อยไปหน่อยนะเนี่ย วิ่งเข้าไปที่ ซี สอง น้อยเกินไปครับส่วนใหญ่ไป B มากกว่าหรือเปล่าเพราะว่า B กำลังเจอยึดครองอยู่นะครับ เพิ่งเกิดเพิ่งเกิด <laughs> เพิ่งเกิดวิ่งตัวตั้งโอ้ย เต็มหน้าด้วยปืนหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรเลยมั้งน่ะรถถังหรือไม่ก็ปืนใหญ่สักอย่างครับยิงมาจากฐานเลย แบบนี้ผมว่าเราคงจะไม่สามารถแคมป์ต่อไปได้ต่อมีเพื่อนก็ตามนะครับ ต้อง move ออกก่อน <laughs> ไม่มีทางเลือกเลยครับเขาเห็นเราแล้วนะพิกัดเก่าไม่เหมาะสมในการอยู่อาศัยต่อไปครับพอดีเลยผมมาเติมยุทโธปกรณ์เพิ่มครับโอ้ข้างหน้ามีคน Engineer Class ปืนหลักเรามันหมดไปแล้วเราแค่ปืนรองครับขอเติมอุ้ย minimap ข้างหน้าบอกว่าแท้งหนึ่งคันทางฝั่งขวามือเรานี่เองฮะ อย่างใกล้แต่ไม่ได้สังเกตเห็นเรานะครับมองอย่างอื่นอยู่เรียบร้อย <laughs> ผมว่านี่แหละต้นตอที่มันยิงใส่เราเมื่อกี้นี้นะครับ ไอ้ปืนหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรนี่กระบอกนี้แหละ ข้างในมีคนใช้ปืนใหญ่ด้วยว้าว นั่น เดี๋ยวรอมันหันก่อนแล้วกันนะครับจุดนี้ไม่มีมุม วิ่งเข้าใกล้ไปก็ไม่ได้เดี๋ยวมันได้ยินเสียงเรา โอกาสมาแล้วในปล่อยพลาดไปโอ้โหซ้าย ลมลันเข้าพื้นที่ป้องกันกันครับพื้นที่ ซี สอง ไม่ทันสนามเพาะลงไปแล้วสองคนเลยครับ หายไปไวมากครับมาไวไปไวเหลือเกินอีกคนนึง assist หนึ่ง kill หนึ่งครับเอาให้ได้ครับ ซี สอง เชียร์อยู่นะฮะ เอาให้ได้ จะกลับมาแก้แค้นเหรอ ไม่ทันหรอกนะเราเร็วกว่าครับและ ซี สอง ก็เสร็จสมบูรณ์ครับ Sector Point ซี หนึ่ง ซี สอง ครวบหมดเลยมีคนเกิดใหม่ครับ น่าจะฉงนนะครับกูโดนหลอยหลังแล้ววันนี้ <laughs> ก็เราไม่ได้แต่งปืนนะเพื่อซุ่งซึ่งหน้าฮะฉะนั้นการ flank การหลอยเนี่ยมันคือทางของเรานะครับเราเหมาะสมอยู่แล้ว sniper ที่มองไม่เห็นฮะ นั่นแหละคือวิถีเรา รถหนึ่งคันครับ แอล เอ วี ในสะพานไม่มีใครนะฮะ อันนี้น่าจะไปสู้ในเขตอื่นแล้วหรอมั้งเพราะว่าจุดนี้เริ่มจะไม่เห็นใครแล้วนะครับบางทีเราอาจจะต้องย้าย ไม่ A ก็ E อ่ะแต่ผมว่าเราไป E บ้างดีกว่าครับเพื่อความแน่ใจขอเช็คก่อนดีกว่าเมื่อกี้มีสควอตตายหนึ่งคนนะครับตรงนี้แหละเจอสองสัญญาณโอเปอเรเตอร์ ฝีมือแกสินะอีกหนึ่งครับ อีกหนึ่งเรามาแก้แค้นให้ไม่ต้องห่วงนะเพื่อน รอสักครู่ จับหนึ่งสัญญาณ assist ไม่ทันปืนกลปืนกลเอาไปกินก่อน <laughs> แต่ก็นี่แหละครับเราสามารถแก้แค้นให้เพื่อนได้นะฮะ E ว้าว อพยพมาจากพื้นที่ E สินะได้ E เสีย B ไปครับพื้นที่ B มีปัญหาหนักมากมีคนหนึ่งคน แหลมแหลมแหลมอันนี้แหลม ต้องกลั้นหายใจอะ เฮ้ยมันงัดดาก็มายิงใครอ่ะอย่าบอกนะว่ารถถังฝ่ายเราในพื้นที่ ซี สองเนี่ยใกล้ๆเลยครับใช่เลย <laughs> เกือบแล้วเพื่อน เราได้ save นายเอาไว้นะเผื่อนายไม่รู้ตัว โห รถถังสองคันครับออกจากบ้านไม่ได้เจอฮอดักอยู่ E เกือบยึดได้แต่ก็ไม่ได้เช่นกันนะฮะอะไรวะเนี่ยก็หมายความว่าทหารจาก E จะวิ่งมาเสริมยังพื้นที่ D กันดิเพราะ D เรายึดครองอยู่นะครับเราสามารถดักมันได้จากจุดนี้ทางฝั่งซ้ายวิ่งทางฝั่งขวามีคนครับ เวยลงซะด้วยเอาบังอีก อุ้ยยิงสวนไอ้หมอนี่มันโยกซ้ายโยกขวากะว่าจะเอาชีวิตให้รอดนะครับน่ะ ได้เซ มันท้าทายเราเหลือเกินนะครับ ไม่ใช่หมอนี่นี่หว่า มันเป็นคาร์เนเซาไม่ใช่เหรอแล้วหมอโผล่มาไง <laughs> หลงทางเหรอหมอ มันต้องชาร์จผมแน่ๆจังหวะเนี้ย ชาร์จเลยครับมาแล้ว ทางนี้ตัวเอง <laughs> มันมองเพื่อนเราอยู่เพื่อนเราล่อให้จริงเพื่อนเราเนี่ยน่าจะไม่รู้อีโหน่อีเหน่นะหลงมาไง แล้วก็ลาบลอยไปเลย missile มา สี่ศพกับ ซี หนึ่งครับนั่นอะไรเนี่ยแอสซอลกับผองเพื่อนเหรอ เล็งเครื่องบินอยู่ครับ เหลือเก้านัดครับผู้ชมฮะผมเหลือเก้าแล้ว และก็หมดเกลี้ยงเรียบร้อยฮะไม่เหลือหรอเลยมันน่าจะมีสิ่งที่เรียกว่า supply drop ให้นะแต่นี่ไม่มีฮะมีแต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ยวัตถุระเบิดทั้งนั้นเลยคุณผู้ชมฮะแล้วค่ะ สี่พัน แต้มในการเรียกใช้ guided missile ครับ สี่พัน แต้มอย่างเก่งก็ควรจะเป็น artillery salvo ไปก่อนแต่เพื่อนใช้งานอยู่จึงไม่สามารถใช้ทับได้นะครับต้องรอไปโอ้ย ซี ซีสองเพียบเลยอะ แปดร้อยต่อเก้าร้อยแต้มเราจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ในไม่ช้าแล้วครับโอ้ เมื่อกี้สูสีอยู่เลยอะ ฝ่ายเรามี guided missile ออกมาหนึ่งคนแล้วนะครับดีมากเพื่อน เฮ้ยโคตรโชคดี เรายิง assault ไม่ตายครับแต่เพื่อนลง missile ตายแทนเรานะฮะเยี่ยมขอบคุณมากครับ assist kill ไปเลย ระวังอีกหนึ่งลูกมันจะมาได้ไม่ช้าแล้วคันนี้ก็มาก่อนเร็วเข้าอ๋อ ซี ซี ฮะ ซี นี่ว่าใส่พื้นที่ดีถ้าพื้นที่ดีนี่คือเราตายเลยนะครับเนี่ยไม่รอดนะโอ๊ย ยานเกาะยิงมาข้างบนครับ ยานเกาะยานเกาะ วิ่ง มันเริ่มช้าสวนแล้วนะเนี่ย เราต้องการทหารเพิ่มในพื้นที่นี้ ต้องการทหารเพิ่มทุกคนเกิดได้มา Reinforcement coming now เอาแล้วว่ะเก้าเจ็ดห้า ต่อ เก้าเจ็ดหนึ่ง ครับเฮ้ยสกอร์สูสีมากๆนะเนี่ยโคตรดุเดือดเลยสมรภูมิบ้านี่ สกอร์สกอร์ ซี หนึ่ง control เรียบร้อย เอ้า ซี หนึ่ง under attack ครับไม่นะ ไม่เป็นไรครับ เอาดีก่อนก็พอแล้ว เราเหลือแต้มพอในการเรียกไหม ไม่พอซาโวอ่ะ แต่เป็นแค่ smoke แทนครับ เพราะว่าซาโวเนี่ยมีคนใช้อยู่นะฮะ
I need smoke cover.
เอาล่ะ เก้าเก้าหก เก้าเก้าเจ็ด แล้ว และแล้วโอ้ยเราชนะในสมรภูมิครับ ไม่คิดว่าจะพลิกกลับมาได้ แต่แต่ดันได้ซะงั้นนะเนี่ย แล้วเฉียดฉิวมากๆ เกือบจะแพ้แล้วด้วยซ้ำนะครับโหทีมเรา เพิ่งจะมาฮึกเหิมตอนท้ายนี่นะ ต้นเกมที่ทำให้เราหวาดเสียว เจอยึดไปห้าจุดเนี่ยผมเริ่มมาถอดใจนะ แต่ก็เอาวะสักหน่อยหนึ่งสู้ต่อ เลยชนะเฉยเลยนะ <laughs> สงครามนี้มันบ้าคลั่งมากๆ สกอร์เราสังหารไป สี่สาม นะฮะ ครับก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับสงครามในวันนี้กับปืน เอส วี ดี Dragunov เรานะครับ เป็นไงบ้างคุณผู้ชมฮะ ปืนมันดีนะ แรงด้วยแล้วก็ดีดมากเช่นกัน <laughs> นั่นแหละครับคือปืน Dragunov เรา โอเคก็ได้ชอบในสงครามวันนี้ยังไงฝากกดไลค์ subscribe เนี่ยก็จะขอบคุณอย่างสูงนะครับเดี๋ยวสงครามต่อไปปืนต่อไปเนี่ยจะเป็นอะไรบ้าง รอดูกันแล้วกันนะครับในวันนี้เราไปก่อนเจอกันใหม่สงครามต่อไปนะครับผม